ค่าเข้าสำหรับ นั่งช้างเข้าไปก็150 บาทนะครับ นี่ผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปเข้าฟรี อันนี้ฟรีคือ
ฟรีเข้าชมนั่งรถค่ะ
อ๋อแล้วที่เหลือก็เสียตังค์
ค่ะ ที่เหลือก็เสีย 90 บาท
90 บาท
ราคารวมรถบริการค่ะ
โอ้ไปครับ
ช่วงนี้จะจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลด 10% ถึงเดือนกุมภาค่ะ
ถึงเดือนกุมภา
ค่ะ
โอเคครับ
บัตร 90 บัตร 100 เหลือ 90 บาท
อ๋ออันนี้ 100
จะเป็นบัตรการแสดง
การแสดงอย่างเดียวแต่ของผมนี่พิเศษ
ค่ะ อันนี้การแสดงเหมือนกันเพราะเป็นให้ส่วนรวมค่ะ
การแสดงด้วยนั่งช้างด้วย
ค่ะ นั่งช้างด้วย
อันนี้ต้องลงน้ำแบบนี้ป่ะ
ไม่ลงค่ะ
อ๋อนึกว่าลงจะได้ใส่ขาสั้นก่อน
ไม่ลงค่ะพี่หรือว่าพี่สนใจจะขี่บนคอช้างก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อโอเคได้
125 บาทซื้อบัตรเพิ่มด้านในค่ะ
โอเคได้เลยครับขอบคุณครับ
มากค่ะ
ครับ ไปครับสาวสวยเรานำไปเลยครับ นี่ ตัวนี้ ตัวผู้ตัวเมีย อ๋อ โอ้ดูจมูกงวง คนจีนชอบไหมเนี่ย ต่างชาติชอบแต่ช่วงนี้โควิด นักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายไปเยอะเลย โอ้ ดูของผมเนี่ยตัวใหญ่เลย ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมียนะฮะเพราะว่า ไม่เห็นจูมัน ทีนี้ก็ ถึงตาเราแล้วครับ
ลาวัน อันนี้ก็ ใหญ่ อันนี้
นี่
คำมี
ชื่ออะไรครับตัวนี้
อันนี้ พังหรือพาย พังคำมี
อ๋อช้างพัง
อันนี้พังคำมีค่ะ
ช้างพังไม่ซ่อมหมดแล้วครับ
ช้างพังค่ะ ช้างพังเป็นช้างเพศเมียที่เราเรียกกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับ
มีเพศช้างพายเพศผู้มีงา สิงโตเพศผู้ไม่มีงาค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเรียกว่ามันง่ายดิ ง่ายนั่นน่ะ
นี่มีเบลด้วยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ไปเลยครับลุยโอ้โห อารมณ์ก็จะยกเยกยกเยกหน่อยนะ พี่ควานชื่ออะไรครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ที่จำเริญครับ
อ๋อพี่จำเริญพี่ ขี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้10 กว่าปีแล้วครับ
ปีกว่าปีแล้วสบายเลยนะอย่างนี้นะ เขา หยุดหาอะไรเนี่ยพี่ครับ เขาชิมไปด้วยเลย อ๋อข้างหน้า แวะกินของว่างระหว่างทางนะ วันหนึ่งนี่ช้างกินอาหารกี่กิโลนะพี่
ประมาณ200 กว่าโล
200 กิโลเลยเหรอ
ครับกินได้ทั้งวันครับ
เอาอะไรให้กินนะพี่
หญ้านะครับ
โหหญ้า200 กิโลมันเยอะมากนะพี่ เนี่ยต้นกอกออย่างนี้นี่มันกี่กอแล้วเนี่ย
นี่ครับ
เป็นคันกระบะแล้วมั้งนะ
ครับ มีแล้ว
อืม ฝรั่งชอบช้างนะฮะเห็น ชาวต่างชาติที่รู้จักกันหลายคนก็ถามบอกอยากมาขี่ช้างที่เมืองไทยแต่ช่วงนี้ก็เจอ โควิดเข้าไปนะก็หายไปเลย เวลาว่างครับก็แวะมาเที่ยวกันนะครับอยู่ที่ขุนตาล ไม่แพงค่าเข้าก็150 บาทขี่ช้าง แล้วก็ดูโชว์ด้วยแน่กะแล้วเห็นน้ำต้องแวะ จิบน้ำแน่เลย ป๊าบ เอ้าล้างเฉยๆแต่ล้างงวง อ๋อกินด้วยนะ เอ๊ะฉลาดนะล้างงวงก่อนด้วยทำความสะอาด พี่ให้เขาพ่นน้ำด้วยพี่ นะพ่นปูด
เย็นๆอย่างเงี้ยผมไม่พ่น
อ๋อ ดืดดืดดืด โอ้เขาดูเขาพ่นยาใส่เลยนะดูนะ เฮ้ยตัวใหญ่อย่าดื้อดิ ดูนี่ถ้าเกิดไม่มัดไว้สงสัยคงจะดื้อนะดู พี่ตัวนั้นกี่ปีแล้วพี่
39 39
โอ้ไม่ตัวใหญ่จังอ่ะพี่ตัวนั้นนะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
พันมันสูง
โอ้ เหมือนช้างแอฟริกาเลยเนาะ
สายพันธุ์สูง สูงยาวยาวเขาดี
ดุด้วยเลยตัวนั้นนะ
จานใบไม้ครับ
เจ้าหมูจามได้ไหมใช้ใบอะไรทำพี่ใบต้นสักปะ
ใบสักก็ได้ครับใบพวงก็ได้ครับ
อ๋อ
ได้หมดครับ
เออ
ไม่ต้องตึงใบพวงอะไรพวกนี้ที่อย่างนี้
ไม่กันน้ำได้
กันได้ครับ
อ๋อจานกระดาษ
ใส่อาหารได้ครับผม
ใส่อาหารได้ถ้าใส่หอยใส่พวกแกงเลยเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนอ่ะ
ได้ ก็แล้วแต่ครับถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ล้างก็สับประมาณ3 วัน
อ๋อล้างแล้วตาก3 วันใช้ได้ต่อ
ครับส่วนมากของวัตถุประสงค์ใช้แล้วทิ้งเนาะ
อ๋อ
อันนี้ผมลองอยู่ดีสามชั้น
อันนี้เป็น3 ชั้นนะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ให้ครัวไทย <laughs> ใส่ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ข้าวผัดอะไรพวกนี้
อืม ใบละ5 บาทถ้าใบ20
5 ใบ 20
เออเข้าท่าเข้าท่า อืม
เราใช้ แป้งเปียกเป็นตัวผสมแป้งข้าวเหนียว
อ๋อนี่คือ
ครับไม่ใช่กาวลาเทคนะครับ
อืมข้าวเหนียวมันกินได้อยู่แล้วเนาะ
กินได้แล้วเน้นธรรมชาติ
อ๋อครับ นี่ฮะมาทดลองทำเองได้ครับ ใบละ5 บาท5 ใบ 20
ครับได้ผมขาย5 ใบ 20ให้เด็กใครก็ได้ทดลองทำดู
อ่า <laughs> เยี่ยมเลยพี่
ครับ
<laughs> เรียบร้อยครับนี่อาถ่ายเลย
ขอบคุณค่ะอันนี้ค่ะบัตร
ถ้าใครมาเช้าๆก็เตรียมแบงค์ย่อยมาด้วยนะครับเพราะน้องไม่มีหรือว่าถ้าเกิดไม่มีตังค์เลยก็มีให้โอนอยู่ครับ อันนี้ผมใช้โอน
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวกันเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปขึ้นช้างไปนั่งช้างที่ตรงนี้นะ
เดี๋ยว ให้อาหารก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้อาหารก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเนี่ยเนาะเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน
50 บาท
เก็บอุปกรณ์ก่อน
เออ
นี่เราก็ซื้อบัตรนั่งคอช้างแล้วแล้วก็ นี่มี ของว่าง <coughs> จะบอกว่าเป็นอาหารคงไม่ได้หรอกเพราะว่าเขากิน200 โลต่อวันอันนี้ยังไม่ถึงกิโลเลย <laughs> มากินมา อ่ะ นี่ จำอุ้ยหล่นหยิบเอาหยิบเอาหยิบได้เปล่า เออ อย่าหล่นดิ
ดูดวง ดูดวงเข้ามาเลย เข้ามาในเลยครับ
เข้าในเลยนะครับ
ดูดวงครับ เข้ามาเลยครับ
ผมเข้าเลยเลยนะปลอดภัยนะ
ครับเข้ามาเลยครับ
โอเค เอา
ครับเลยครับ จับได้ครับ
เอา กินอาหารก่อน กินอาหารก่อนอ่ะโอ้ชอบคำใหญ่ๆไว้ทีเดียวเยอะๆเลยเนาะ
วางเลยครับ มาให้มา มาให้เลย
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช้างนะครับ
มาเข้ามา
อันนี้กล้องกินไม่ได้ <laughs> นะ โอ้หาเหลี่ยมไปไม่ได้เลย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงเอา
นั่งดินั่งกันนั่งกันนั่งดิเดี๋ยวถึงก่อนด้วยกัน นั่งลงนั่งดิ นั่งลงดิ นั่งลงดิ
ดูนะครับ
นั่งดิดินั่งลง
อันนี้กล้องกินไม่ได้
นั่งดิ
<laughs> ไม่ใช่ยาก
นั่งดินั่งลง นั่งลงดินั่งดิ
อยู่หลังพี่ควานเขาดีกว่า
นั่งดิ นั่งลง
ปลอดภัย
นั่งดินั่งลงดิ นั่งลง เดี๋ยวจะหาที่ครับ นั่งดิเบนฮะนั่งลง นั่งดิ นั่งดินั่งลงดิ นั่งดิ
อ๋อ
นั่งลง มันจะค่อยๆนั่งลงครับนั่งลงเร็ว มันจะค่อยๆลงครับ
อ๋อ ผมอยู่หลังพี่ผมจะปลอดภัยที่สุด
ครับเป็นไงครับถ้ามีควันนะครับถ้าผมมีควันเนี่ยอันตรายทุกเชือกครับ
ทุกเชือกเลยเนาะ เมื่อกี้ไปตัวเชือกใหญ่ๆนะโอ้โห
ครับ ถ้าผมมีควันนี่อันตรายครับนั่งลงก่อนนั่งดิ
พ่นหญ้าใส่ผมเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อ๋อ
จะขึ้นเนี่ยครับ
ครับ วิธีขึ้นยังไงพี่
ขึ้นวิธีขึ้น เหยียบขานี่ครับ
ครับ
น่าจะใบหูเวียงขาขึ้นนะครับ ได้ก็ครับ
แล้วผมปีนจากตูดหลังได้ไหม
หรือว่ามาตรงนี้ก็ได้ครับ
ผมขึ้นจากข้างหลังได้ไหม
มาเหยียบขาขึ้นครับ นั่นก็ได้ครับ
แล้วดูยังไงอ่ะ
พี่เล็งๆเอาเลยครับพี่
อาขาครับอาขา จะใบหูไว้ครับจะใบหู ยกตัวมาด้านหน้าครับ
อ๋อ
ขยับมาด้านหน้าครับ เอามือไว้บนหัวครับสองข้างครับ ครับมันต้องเก่งนะครับ
ครับ
มาได้ไหมลูกเฮ้
นั่นแหละครับ แหงนขึ้นมาเลยครับ
เร็วขึ้นมา ได้ครับ
ได้ครับ
บ่ต้องเก่งครับ มา
ผมไม่ได้เก่งหรอกนะพี่แต่ว่าผมแค่ ไม่ชินเฉย
มาเร็วๆ มาเดินมา มา
อื้อหือ
มาเฮ้ยมา มาเดินมาเดินมาเฮ้เดินมาทางนี้เร็ว เฮ้เดินเฮ้เฮ้เดินเฮ้ เดินมาเฮ้ เอาเก็บบนสูง
โอ้
เก็บบนสูงบนสูง จับเลยครับแล้วก็เอาให้อาหารมา ให้อาหารให้รางวัลครับเนี่ยให้อาหาร
อ๋อ
โยนรอบเลยครับ
นี่
นั่งลง
นั่งลงแล้วนั่งลงแล้วลูกพี่เร็ว
นั่งลงนั่งลงดิ
เอาพี่ผมคืนพี่ก่อนดีกว่าผม
เดี๋ยวโยนด้านหน้าครับโยนด้านหน้านั่งลงดินั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งดิ เอาโยนด้านหน้าครับเอาโยนด้านหน้า
อ้าว
เก็บบน นี่จะได้รู้เก็บบนสูงเฮ้เรียกเนี่ยเก็บบน นี่เก็บบนเฮ้เอานี่เก็บบนเฮ้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เก็บบน เก็บบน อันนี้คือรางวัล จับมา
อ๋อรางวัลอ่ะรางวัลเออไปเออ
เห็นดินั่งดีๆ
โอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวแป๊บนึงรอเกิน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 
นั่งดีๆ นั่งดี นั่งดีๆ นั่งก่อน ข้างขวา
โอ้
เขย่าตรงครับกันตรงข้ามกันครับ
อ๋อเลี้ยวซ้ายขยับขวาเหรอ
ครับ ลองดู เบนบอกเบน
เบนเบนเบน
ขวา
อ๋อ
เบนดิเบนเบน
เอาไปเบนเบน
ถ้าจะไปทาง ขวาเขย่าซ้าย
แล้วก็เบนเหมือนกัน
ครับ
เอาเบนเบน
เบน เบน
เบน
เริ่ม
เบน
เริ่มมาครับได้แล้วครับ
ไปตรงไปตรงไป
ถ้าตรงเขย่าสองข้างครับ
อ๋อ
ข้างนี้
อ๋อ เอาแค่เดินพอนะไม่ต้องวิ่งนะพี่
มา
โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตบังคับช้างได้อ่ะ
มาเร็ว มาเร็วให้มา
สองตัวมันจะถูกกันหรือเปล่าเนี่ยพี่
นี่กูกันครับ
เดี๋ยวกันอยู่นะ
มาให้เร็วมา มา
โอ้โห speed ฝีเท้าเริ่มเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ <laughs> ดูจากกล้องมุมข้างล่างเนี่ยไม่ใช่ต่ำนะเนี่ยสูงนะเนี่ย
มาเร็ว มาเร็วเร็ว
นี่ก็ประมาณสัก5-6 เมตรได้นะ สุดยอดครับ
เอายืนก่อน เอาดีเอาเหรอ ค่า คุณค่ากันเร็วขอบคุณค่า
ตัวเมียแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ากัน ขอบคุณค่ากันเร็ว
โอ้ยขอบคุณค่าด้วย
อ้าวขอบคุณค่าเอาดิตามตาม ตามตามอ้าว
อ๋อนี่ฮะ
เดี๋ยวจะลงนะครับเนาะ
ครับ
จับมือหู มือจับอันใบหูครับสอง
มือ สองข้างเลยเนาะโอเค
ครับนั่งลงนั่งลงดิ
โอ้ลองต้องเก็บโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวก่อนก็ถึงครับ
จับมือสองข้าง
นั่งลงมาดินั่งลง
เอาขามาด้านหน้า
ครับ
นั่งลง
ขาพาดกลางหัวเลย
ครับ
อ๋อขาพาดกลางหัวเลยเหรอ
ครับเอาลงครับด้านหน้าครับ
กลางหัวสองข้างเลย
มือจับ
ขยับมามือจับไว้
เอ็นหลังไว้ครับ บอกตอนนี้บอกแตกลง
แตกลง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 
แตกลง ไหลลงแล้ว
โอ้ย
ไว้ครับนี่
สุดยอดครับ ต้องมาเราเองนะครับที่ สถานคชบาลช้างตรงขุนตาลนะ
สถาบันคชบาลแห่งชาติครับจังหวัดลำปาง
สถาบันคชบาลแห่งชาตินี่
ครับ
ตกอย่าเอา
ผู้ไม่มีงาแต่มีขนายครับขนายก็แบบนี้ครับ
อ่า
แบบนี้อ้าวสวัสดีกอดฟันนะดู นี่ครับ
โอ
นี่ขนายเขาเรียกว่าขนายครับ
้ อ่าฮะก็หลบอยู่นะแต่ไม่ยาวออกมา
ครับครับ อย่ายาวสุดก็ประมาณนี้ครับ ประมาณสุดนะครับ
อืม
อันนี้เรียกว่ากระเช้าครับ
<laughs> นี่ทำสวยเลย <laughs> เหมือนผูกโบ <laughs> แสดงว่าพี่ดูแลตัวนี้อยู่ใช่ไหมโอ้ ขนตายาวงอนสวยเลยนะทั้งสองตัวเลย อ่า
หรือว่ามันคุ้นเคยกับรถเนาะเรากับรถมันไม่ได้ระวังครับ
ดู ท่อประปาแตก
ครับก่อนครับก่อนเดี๋ยวไปกิน
ตรงนี้เขาเคยมีลูกยังพี่
<coughs> หมมีครับตัวนี้ครับ
อืม อยู่ใกล้ๆพี่ไปอยู่ไกลแล้วเสียว
ซกก่อนถึงก่อนซกซกตึงคู่ซกถึงก่อนซก ซกถึงก่อนซกซกไป ซกไป ซกไปดีดี
อ๋อตบนี่คือถอยใช่ไหมพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีสวัสดีค่ะตาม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 สวัสดีตามตามสวัสดี
อ๋อ นี่
กินนี่มดก่อนมีเจ้า ถามกัน
<laughs> อ่า <laughs> ก็รู้
น้องก็
อือฮึอือฮึ
มันมีละ มีเจ้า
อ่าเขา
โต๊ะไว้มียังมด โต๊ะโต๊ะถึงก่อนโต๊ะ
ดูดฟลุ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 ดถอยแล้วก่อนถอยก่อนละ
ครับครับ
<laughs> รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไว้วางใจ อืม
คือนั่งแบนกับนี้ครับมันคือนั่งบนแยงครับ นั่งบนแยงที่มันนั่ง
แล้วนะ
เกเรอย่างกับบอกมารับครับมันก็อันตรายกับนักท่องเที่ยวนะ
อืม แล้วจะดูยังไงพี่ เกเรไม่เกเรหรือว่าพฤติกรรมรู้เลย
พฤติกรรมครับมันยังเจียกตะกี้ถ้ามีควานก็มาค่าก็มีเศษไม่เศษดินก็เอาโยนใส่นะครับครับ
ปู้ใส่ แต่เห็นตัวใหญ่ดีตัวนั้นนะสง่านะใหญ่
ครับตัวใหญ่ครับ สูงที่สุดครับ
อืม
ตัวนั้นได้รับบริจาคมาจาก นครปฐมครับ
อ่าฮะ ถ้าช้างตัวหนึ่งนี่ราคาแพงไหมเนี่ย
คุณนี่ก็เหยียบลากนะครับ
เหยียบล้านเลยเหรอ
แพงครับไม่รู้ครับ
มาดูแล้วข้างบนหัวเขาเอาอะไรไปเล่นเนี่ยข้างบนเนี่ย
คือว่าหญ้าครับคือว่า ส่วนบนหัว แมงอย่างเนี้ย ตอมไปไตแล้วก็งวงหรือว่าหางเนี่ย ไปไหลบ่ถึงครับก็เลยเอาเศษหญ้าเศษดินนั่น
อ๋อ
โยนใส่ครับ
เนี่ยผมเห็นอยู่ในกรุงเทพเดินเดินอยู่เดินน้ำตาไหลเลยเนี่ยอันนี้
คือนั่นแสงครับแสงฝุ่นควันอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าสงสารดูหน้าตาแต่ละตัวนะ
ทีนี้ถ้าเป็นก็ว่า เจ็บ มีบาดผมบาดแผลขวานทุกเจ้าจะเช็คดูครับเกิดว่ามีแผลหรือว่าจ้างป่วยก็
อืม
ไปหาหมอครับไปหาหมออย่างวันนี้
อ่า
ไปหาหมอแล้ว เป็นโรคผิวหนังหมอก็คือยาบำรุงมาเนี่ยครับ
โอ้
ยาบำรุงให้กินนะ
เป็นโรคผิวหนังตัวนี้ผมนั่งพอดีว่ะพี่
ไม่ใช่ครับคือว่ามันอย่างว่ามัน ไม่ใช่ผิวหนังครับคือว่ามันคันเนาะ
อ๋อ
เป็นตุ่มครับนี่ครับ เกี่ยวกับผิวหนังนะครับ
เออเห็นมีตุ่มๆตรงนั้นก็มีตุ่มอยู่ข้างหลังอะเนาะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ๋อนั่นน่ะตุ่มๆข้างหลังนู้น
หมอก็จะให้ยามาให้กินครับ
อืม แล้วถ้าเกิดเขาอิ่มเลยนี่เขาจะเป็นไงพี่ ถ้าเขาอิ่มเลยเขาจะเป็นยังไงอิ่มแบบ
กินก็ไม่กินแล้วครับ
ก็นอนนั่งเล่นเลย
ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ้าวผมคิดว่าไปนอนเหมือนคน <laughs> อืม นี่ครับที่มาของช้างแสนรู้ เอาสายยางเข้าปากเลยไม่ต้องดูดไม่ต้องใช้งวงเลยอ่ะ กินเสร็จทางนี้เขาปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปออกข้างล่างปุ๊บ <laughs> อืม อารมณ์ดี ยืนเต้นด้วยดู ฟังเพลงด้วยนะแม่สุนทรีเหลือเกิน
โอ้เนี่ย ไป
สวัสดี
อืม
สวัสดีค่ะ
ดีมาก ดีมาก ดีมาก
บังคับได้ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้องมีควานด้วย เพราะว่าช้างเขาจะฟังควานมากกว่าค่ะ
โอ้ อันนี้เราเข้ารูนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ตรงนี้คือ
ตรงนี้คือจุดอาบน้ำช้างนะคะสามารถลงไปนั่งดูได้
ครับ
ระหว่างที่รอเวลาช้างอาบน้ำก็ถ่ายรูปป้อนอาหารได้ค่ะ
โอ้ดีครับดี
ตรงนี้จะมีช้างประมาณ10เชือก อารมณ์สนี้ก็ช่วงนี้จะเป็น อารมณ์ตกมัน
อืมมันลงน้ำปุ๊บหางมันตั้งเลยเนาะ
จะอึค่ะ
อ๋อ
เวลาถ่ายจะชูหางขึ้น แล้วส่วนใหญ่แล้วอึกับ ถ่ายจะปัสสาวะอุจจาระมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันคือ
ส่วนใหญ่จะมาพร้อมกัน
ไอ
ทั้งฉี่ทั้งอึค่ะ
ก็คือบอกให้รู้ว่าเราไม่ควรลงไปอาบน้ำกับช้าง
คือจริงๆอ่างตรงนี้อาบได้ค่ะนักท่องเที่ยวสามารถลงไปอาบน้ำกับช้างได้
นะ ไม่ใช่ครับแต่ว่าเขาจะขี่จะอึกับตอนเล่นน้ำนะ
<laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหมหางตั้งกันนะ
ใช่ มันจะมีคือเขากินอาหารเยอะเนาะเขาก็จะถ่ายบ่อยค่ะวันหนึ่งจะขับถ่ายประมาณ20ครั้ง
อืม โอ้โห
ค่ะ เฉลี่ยประมาณ10 20ครั้งได้ค่ะ
แสดงว่าช้างนี่ก็ชอบอาบน้ำเนาะ
ขึ้นอยู่กับอาหารที่กินใช่ค่ะช้างชอบอาบน้ำเล่นน้ำคลายร้อนเพราะว่าเหงื่อจะซึมออกที่โคนเล็บที่เดียวเขาไม่ได้มี
โคนเล็บเท้า
ใช่ค่ะโคนเล็บเท้าจะมีแบบเปียกๆอะค่ะ
อ่าฮะ
ที่โคนเล็บเนี้ย
อ๋อเออผม
เหงื่อค่ะต่อมเหงื่ออยู่ตรงนี้ต่อมเหงื่อจะไม่ได้ อยู่ตามรูขุมขนเหมือนคน
อืม
เขาก็เลยจะขี้ร้อนแล้วก็ผิวหนังดำด้วยค่ะผิวดำนี่จะดูดความร้อนได้ดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ช้างที่เดินนำหน้ามีงาก็ได้ไม่มีงาก็ได้ส่วนช้างที่เดินตามหลังติดกันจะต้องเป็นช้างที่ไม่มีงาเท่านั้นนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุงาทิ่มช้างที่อยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ รัฐบาลได้เป็นอย่างดีนะคะใช้ช้างลากไม้ออกจากทางเขาทางลาดชันเราจะใช้ช้างสองเชือกทำงานพร้อมกันโดยที่ช้างหนึ่งเชือกพยุงที่หัวสูงเป็นเขตที่ห่วงห้ามเนาะเราก็จะไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปชมด้านในนะคะท่านไหนอยากจะเห็นหน้าตาของช้างต้นถ่ายรูปได้เลยตอนนี้นักเรียนช้างขอบคุณนักเที่ยวพร้อมกันค่ะนักเรียนช้างพร้อมศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขอขอบคุณท่านที่มาเยือนขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เชิญเลยนะคะอยากป้อนอาหารอยากถ่าย
ครับ คลิปนี้ของเรามาที่ สถาบันปัจจุบันช้างที่ ขุนตาลก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับท่านใดที่ขึ้นมาเชียงใหม่นะครับแล้วอยากจะมาให้อาหารช้างมาขี่ช้างนะครับก็สามารถมากันได้ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้หาคลิปใหม่ๆทำให้ดูครับ และมาที่นี่ห้ามพลาดเลยขี่คอช้างให้ได้มันมากสุดยอดโคตรโคตรเลยบ๊ายบายแล้วเจอกัน